สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะผลัดเซลล์ผิวนะคะด้วยผลิตภัณฑ์จันทร์สว่างนะคะท่านไหนที่ต้องการที่จะเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวนะคะวันนี้พี่โจมีเซตผลัดเซลล์ผิวเซตเปิดใจ2เซตมานำเสนอนะคะเซตแรกก็จะเป็นเซตผลัดเซลล์ผิวเซต1นะคะก็จะประกอบไปด้วย สบู่ก้อนกลมนะคะผงเร่งแล้วก็ไพรเจลแล้วก็หยดทิพย์นะคะเซตนี้จะตอบโจทย์คนที่ผิวไม่เรียบมีรูขุมขนกว้างนะคะรอยหลุมสิวนะคะผิวคล้ำมันนะคะสำหรับเซต2นะคะก็จะประกอบไปด้วยสบู่ก้อนกลมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีโคนเขียวมีหยดทิพย์มีไพรเจลนะคะทั้ง2เซตนี้นะคะส่งฟรีค่ะสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อนะคะก็จะมีของแถมให้ก็จะเป็นตะข่ายตีฟองนะคะแล้วก็พู่กันนะคะไว้พอกหน้านะคะเซต1และก็เซต2ราคาต่างกัน100 บาทนะคะโดยที่เซตแรกเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 1,790 บาทเซตที่2ก็จะราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะคะก็จะแตกต่างกันตรงที่ตัวพอกแค่นั้นนะคะอย่าลืม CF เข้ามานะจ๊ะบ๊ายบาย